กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันช่วงบ่ายๆกับของวันที่ 18 ครับกันยายน 2567 นะครับ มาพบมาเจอกันในคลิปนี้นะครับ แอดวิไลนะครับนั่งเช็คตัวเลขแนวทางจากสำนักต่างๆอยู่นะครับ ได้ยินเสียงแชท เสียงโทร นะครับจากคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับโทรมาแบบด่วนๆนั่นก็เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่าน ของเด็กน้อยคนเก่าคนเดิมนะครับ บอกต่องวดเลยนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เขาให้มานะครับ376 376นะครับ เด็กน้อยคนนั้นนะครับ ที่ทางแอดวิไล ได้ลงคลิปไปนะครับ มือนี้คุณพ่อโทรมาแล้วก็บอกแล้ว งวดนี้หางเดียวนะครับ งวดนี้หางเดียว ครับงวดที่ผ่านมานะครับ แกบอกเป็นสองหางนะครับ งวดนี้ แกบอกหางเดียวเลยนะครับ เนี่ย แอดวิไลมีหลักฐานให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งหลักฐานเก่า นี่ครับ ด่วนๆเลยนะครับ มือนั่นนะครับ เนี่ยครับ งวดที่ผ่านมาแกให้มาสองคู่นะครับ376 476ปรากฏว่าแนวทางนะครับ แอดวิไลก็บอกคุณพ่อคุณแม่ FC ให้ตัดเลนนะครับ เลข 2 ชุดนี้ถ้าเฮ้าตัดนะครับ จะได้แค่ 37 47 กับ 76 นะครับ มาด่วนๆเสาร์วันหวยออกนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ก็คือสิได้เบิ่งได้ชมกันที่แอดวิไลปล่อยไปนะครับเช้าวันหวยออก ครับมื้อนี้ แอดวิไลกับพูดคุยกับคุณพ่อไปพึ่งจบเมื่อกี้นี่แอดวิไลจะลงให้ FC คุณพ่อคุณแม่กันเลยนะครับ งวดนี้ได้หางเดียวนะครับ ได้ชุดเดียว เป็นชุด 3 ตัวคือเก่า อาจจะเป็นตัวได้นั่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ เรื่องของตัวเลข แนวทางนะครับ ฝากกดติดตามด้วย FC ที่เขามาติดตามใหม่นะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณ เดี๋ยวจังใดนะครับแอดวิไล ก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขนะครับแอดวิไลนะครับเมื่อกี้นี่นั่งเบิ่งเช็คเบิ่งคอมเมนต์นะครับอ้าวขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับ คอมเมนต์นะครับดีๆค่อยให้กำลังแรงใจทางแอดวิไล นะครับอ่านคอมเมนต์แล้วนะครับก็ถือว่ามีกำลังใจสู่ต่อไปนะครับมีคอมเมนต์ให้กำลังแรงใจ กันหลายพอสมควรนะครับ บางท่านก็ว่าโอ้ ช่องน้อยๆแต่ให้แนวทางแม่นนะครับ ครับ การทำงานของแอดวิไลนะครับกับพยายามนะครับบ่ได้อยู่ที่เดิมนะครับกับพยายามพัฒนาตัวเจ้าของอยู่นะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณที่ให้กำลังแรงใจ แอดวิไลกับพยายามเสาะหา นะครับสำนักใหม่นำเก่าใหม่ ค่าเข้ากันไปนะครับ คุณพ่อคุณแม่ FC จะได้มีตัวเลือกนะครับพยายามสอหาสำนักใหม่ไปนำ แต่ละมื้อแต่ละวันแอดวิไลก็ยกหูโทรศัพท์นะครับติดต่อ บางท่านเพิ่นก็ติดต่อมานะครับบางท่าน เพิ่นก็มีหมู่พวกเป็นนักคำนวณคือกันนะครับก็เลย ได้ตัวเลขแนวทางจากครับจาก หมู่พวกของเพิ่นนักคำนวณที่ส่งมาให้นะครับเป็นหมู่พวกต่อๆกันไปก็เลยเป็นที่มาของเฮาก็ได้นักคำนวณตัวใหม่เข้ามานำหลายๆนะครับแต่ละงวด ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ ถึงแม้แอดวิได้จะเป็นช่องน้อยๆนะครับก็ขอกำลังแรงใจจากคุณพ่อคุณแม่ทาง FC ทางช่องนี่แหละครับเพื่อก้าวย่างไปนำช่องใหญ่ๆเพิ่นนะครับตอนนี้ก็ยังแค่ ผู้ติดตามครับก็แค่90,000กว่าๆเองนะครับ ช่องใหญ่เพิ่นช่องละล้าน2 ล้านช่องละ700,000 800,000เอา ไก่แอดวิไลก็บ่หวังว่าสิสู้สิแข่งผู้ใดนะครับเฮ็ด งานในจุดนี้นะครับคอยเป็นคอยไปนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับคอยเป็นคอยไปบ่หวังแข่งแข่งขันอีหยัง นะครับจุดประสงค์สำคัญอีหลี ในการทำงานของแอดวิไลก็คืออยากหาโชคหาลาภมาให้คุณพ่อคุณแม่นะครับเข้าใจผู้มีหนี้มีสินก็อยากให้เบิดหนี้เบิดสินนะครับ อยากหาโชคหาลาภมาให้คุณพ่อคุณแม่นั่นคือความสุขของแอดวิไลนะครับ บ่ต้องการไปแข่งขันอีหยังมากมายนะครับ อยากให้ FC คุณพ่อคุณแม่ ได้มีโชคมีลาภกันนั่นคือจุดประสงค์ในการทำงานของแอดวิไลอย่างแท้จริงนะครับ เอาพูดคุยกันมาพอสมควรนะครับเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับเด็กน้อยบอกเป็นตัวเลยครับงวดนี้ คุณพ่อเซียนศรีเทพได้ส่งมาให้กันด่วนๆกะ จะลงให้ FC คุณพ่อคุณแม่แบบด่วนๆกันเลยนะครับไว้พิจารณาเป็นแนวทางนะครับ
คนเขา คนเขาก็คนออก
ครับนี่เป็นแนวทางงวดที่แล้วนะครับเด็กหน่อยที่บอกนะครับ ให้มานะครับเอาให้ FC คุณพ่อคุณแม่เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ376 476นะครับกะบอกให้ว่าตัดเลทนะครับงวดนี้ได้มาแล้วนะครับ เน้นๆเลยจะเป็นตัวใดนะครับเข้ามาเบิ่งน้ำกันนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ มาเบิ่งน้ำกัน เดี๋ยวทางแอดวิไลจะโชว์ให้คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ นะครับขึ้นหัวของงวดนี้ว่าเด็กบอกอีกแล้วนะครับจากคุณพ่อเซียนศรีเทพ เด็กหน่อยคนเก่าคนเดิมนะครับบอกมาแล้วนะครับ มาเบิ่งน้ำกัน งวดนี้หางเดียวนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับชุดเดียว ชุดเดียวชุด3ตัวตรงๆ คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับก็คือนะครับ งวดนี้เด็กน้อยคนนี้บอกนะครับก็คือ1 78ครับ178นะครับ ลืมบอกให้ FC คุณพ่อคุณแม่ฟังนะครับเด็กน้อยดีใจแฮงครับงวดที่ผ่านมานะครับเพราะว่า มีผู้ใหญ่นะครับเอาเงินให้เพิ่นไปซื้อขนม คุณพ่อเซียนศรีเทพบอกให้ฟังก็ว่าได้หลายร้อยหลายพันเติบอยู่ ได้เงินหลายร้อยอยู่นะครับ เพราะว่าเขาเจ้าตัดเลนนะครับ376นะครับเขาเจ้าตัดเลนเขาเจ้าก็ได้ เงินไปใส่ตีนใส่มือให้เด็กน้อยอยู่นะครับหลายร้อยเติบอยู่คุณพ่อเซียนศรีเทพว่า คุณพ่อเซียนศรีเทพว่าบ่แม่น 2-3 พันอยู่บ่พ่อวิไลว่าซั่น ที่เขาเจ้าหมานเขาเจ้าโชคเขาเจ้าเอามาให้เด็กน้อยคนนั้นว่าซั่น วันนี้แกก็บอกอีกนะครับ7178นะครับ178พ่อศรีเทพก็เลยว่า พ่อศรีเทพตัดมาให้พร้อมงวดนี้นะครับคุณพ่อเซียนศรีเทพก็เลยว่า คุณพ่อจะตัดมาให้ FC พร้อมเลยเด้อว่าซั่น คุณพ่อก็ตัดมาให้พร้อมนะครับ FC 17
18
17 18นะครับ FC 18แล้วก็78นะครับ78อันนี้คือคุณพ่อเซียนศรีเทพตัดมาให้นำ แนวทางนะครับมันบอแมนสูตรคำนวณเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับแอดวิไลจะแนะนำนะครับไม่ใช่สูตรคำนวณ แล้วก็รัฐบาลไทยมีบนมีลางนะครับ เด็กหน่อยคนเก่าคนเดิมนะครับ FC ที่บอกนะครับแอดวิไลนำมา เสนอให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่ง เช้าวันหวยออกครับเนี่ยสคริปต์เก่าสคริปต์เดิมนะครับเช้าวันหวยออก นี่ครับ376ถ้าตัดเลนนะครับจะเป็นแนวทางแค่3คู่37 47 76นะงวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้หางเดียว นะครับหางเดียว178 178อย่าลืมว่าแนวทางรัฐบาลไทยมีบนมีล่างนะครับ คุณพ่อเซียนศรีเทพตัดให้ FC มาเลยนะครับงวดนี้คุณพ่อเซียนศรีเทพเป็นคนตัดนะครับ หรือว่า FC จะตัดแบบใด จะกลับบ่กลับกะ พิจารณาเอานะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับพิจารณาเอาจะมี17 18 78นะครับและลืมว่าแนวทางรัฐบาลไทยมีบนมีลาง จังใดก็ให้โชคให้มันเพราะว่างวดนี้จะเป็นแค่งวดที่2นะครับเด็กน้อยคนนี้บอกนะครับแค่เป็นงวดที่2นะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือ16กันยายน2567งวดนี้1ตุลาคม2567อาจารย์ได้ก็ขอให้ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับโชคๆมันๆกับแนวทางตัวเลข เด็กน้อยบอกเป็นตัวนะครับ178อยู่ดีมีแห้งทุกท่านไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ